I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลกับสัญญาณเตือนจากการคัมแบ็กเก็บสามแต้มในสุดสัปดาห์ก่อน แม้ว่าลิเวอร์พูลนะครับจะคัมแบ็กเก็บสามคะแนนได้เป็นเกมที่สามติดต่อกัน ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษห้านัดแรกแต่นั่นก็แสดงเห็นว่าพวกเขาก็ยังคงมีปัญหาในการออกสตาร์ทเกมซึ่งอาจส่งผลเสียหายกับทีมในระยะยาวได้หากยังไม่มีการแก้ไขนะครับ การพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะวูลแฮมป์ตันได้ สามหนึ่ง ของลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดล่าสุดนั้นถือว่าเป็นการคัมแบ็ก กลับมาเก็บสามคะแนนได้เป็นนัดที่สามจากห้าเกมแรกในฤดูกาลนี้ซึ่งมองในแง่ดีนี่คือทีมที่มีการแก้เกมที่ยอดเยี่ยมขุมกำลังที่พร้อมเป็นตัวเป็นเกม และหัวจิตหัวใจไม่ยอมแพ้ง่ายๆแต่หากในอีกด้านหนึ่งมันหมายถึงการส่งสัญญาณอันตรายที่ทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องระวังและหันกลับมาแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นโดยด่วนนะฮะ โดยข้อผิดพลาดที่วันนี้ก็คือการปล่อยให้คู่ต่อสู้ยิงประตูขึ้นนำอยู่เสมอซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ทำให้ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากและต้องเค้นพลังงานในการไล่ตามตีเสมอและเอาชนะ หงส์แดงพลาดท่าโดนคู่ต่อสู้ยิงประตูขึ้นนำในเกมพบกับบอร์นมัธในนาทีที่สี่ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในนาทีที่ยี่สิบห้าและล่าสุดกับวูลแฮมป์ตันในนาทีที่เจ็ด ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่กำลังบ่งบอกว่าเกมการเล่นของเขา ของลิเวอร์พูลมีปัญหานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกสามเกมที่กล่าวไปนั้นจึงไม่ใช่แค่การเสียประตูก่อนเท่านั้นแต่รูปเกมของพวกเขาในครึ่งแรกยังทำได้ไม่ดีจังหวะขาดขาดกันเกินเสียสมาธิและพร้อมเสียประตูตลอดเวลาดีที่เจอร์เก้นคล็อปมีตัวที่เด็ดอยู่ข้างสนามเสมอนี่อาจเป็นเรื่องเดียวที่สาวกหงส์แดงรู้สึกสบายใจได้ มองในแง่ดีการคัมแบ็กนี้ก็แสดงเห็นว่ามีความพร้อมที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ตลอดเวลาแต่ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเจอกับทีมในระดับเดียวกันเพียงแค่นิวคาสเซิลเท่านั้นส่วนบอร์นมัธกับวูลแฮมป์ตันยังไม่สามารถเปรียบเทียบอะไรได้ แต่ทีมเหล่านี้กลับทำให้ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปประสบปัญหา น่าคิดเหมือนกันว่าถ้าไปเจอกับพวกเขี้ยวลากดินอย่างอาร์เซนอลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาจะคัมแบ็กกลับมาได้แบบนี้หรือไม่ พอล เมอร์สันได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้หลังได้ชมเกมที่มิลเลนเนียมกราวด์สเตเดียมพวกเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่อาจทำแบบนี้ได้ตลอดไปโดยเฉพาะเมื่อต้องเจอกับทีมใหญ่ๆด้วยกัน ลิเวอร์พูลเล่นได้ไม่ดีในครึ่งแรกเกมเจอกับวูฟพวกเขาแย่จริงๆแต่พวกเขาก็กลับมาเล่นในครึ่งหลังและจัดการเจ้าบ้านได้สำเร็จ ปัญหาคือคุณจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้กับทีมที่ดีกว่านี้ คุณไม่อยากจะไปเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมหรือเอติฮัดสเตเดียมเพื่อที่จะทำแบบนี้หรอก ถ้าเป็นเช่นนั้นเกมมันจะจบตั้งแต่ครึ่งแรกไปแล้ว อดีตหัวหอกทีมชาติอังกฤษกล่าว เกมกับวูล์ฟแฮมป์ตันในครึ่งแรกลิเวอร์พูลห่วยจริงๆ ตามที่เมอร์สันบอก จนกระทั่งเจอร์เก้นคล็อปปรับแผนในช่วงพักครึ่งด้วยการส่งลุยดิอาร์ตลงมาแทนที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์พร้อมกับหันมาเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง นั่นจึงทำให้เกมของพวกเขาดูดีขึ้นผิดหูผิดตา สี่ห้าที่แรกของทีมหมาป่าแห่งกรุงลอนดอนนั้นดีกว่าจริงๆ แค่ลูกทีมของแกรี่โอนิลไม่สามารถเพิ่มสกอร์ไปเป็น สองถึงสาม ลูกได้ ซึ่งนั่นคือความแตกต่างกับบรรดาทีมยักษ์ใหญ่หัวแถว นั่นจึงทำให้โอกาสของลิเวอร์พูลยังเปิดกว้าง และพวกเขาคัมแบ็กได้สำเร็จในครึ่งหลัง ลองนึกภาพว่าหงส์แดงไปโดนแมนซิตี้ออกนำ หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรก โอกาสคัมแบ็กในครึ่งหลังมันจะเหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์ มีคนบอกว่าปัญหาก็คือแนวรับ แต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามีปัญหากันทั้งทีม โดยเฉพาะเรื่องของสมาธิในช่วงต้นเกม เจอร์เก้นคล็อปจึงไม่สามารถชะล่าใจได้ และเชื่อว่าทีมของเขาจะทำเช่นนี้ได้ทุกนัด เพราะอย่างที่พอลเมอร์สันบอกหากคุณไปเจอกับอาร์เซนอล แมนซิตี้ หรือไบรตัน มันยากที่จะกลับออกมาแบบมีแต้มได้นะครับ ฟอร์มที่ดีส่วนหนึ่ง แต่ยังมีปัญหาต้องรีบแก้ไข การมาไล่ตามแบบนี้ทุกนัดก็คงไม่ใช่เรื่องดี สู้ครอบครองบอลจบสกอร์และปิดเกม ถนอมตัวในช่วงท้ายเพื่อลุยแมตช์ต่อไปน่าจะง่ายกว่า เทนตั้งเป้าฟิตช่วยหงแดงบูคอนสุดสัปดาห์นี้ เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับตั้งเป้าที่จะกลับมาลงสนามช่วยลิเวอร์พูลอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้ ที่จะเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พลาดลงเล่นเกมที่หงแดงบุกไปเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันสองหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังถอนตัวจากทัพทีมชาติอังกฤษด้วยปัญหาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่าลิเวอร์พูลจะลุยฟุตบอลยุโรปอีกครั้งในวันพฤหัสบดีนี้ขณะที่พวกเขากลับมาลงเล่นในศึกยูโรปาลีกครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หลังพลาดตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นที่แล้ว พวกเขาจะพบกับ แอล เอ เอส เคลินในรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกก่อนที่จะเตรียมตัวพบกับเวสต์แฮมในวันอาทิตย์ อย่างไรก็ตาม เทนอเล็กซานเดอร์โนจะพลาดเกมกลางสัปดาห์หลังจากที่เขาไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมเมื่อวันพุธ พวกเขาแยกซ้อมเดี่ยวที่เคิร์กบี้ในวันนั้น และจะไม่ได้บินไปร่วมกับทีมที่ออสเตรียด้วย แต่หงแดงหวังว่ารองกัปตันทีมจะฟิตพอสำหรับการมีส่วนร่วมในเกมวันอาทิตย์ทว่าเป็นที่เข้าใจกันว่าพวกเขาจะไม่เสี่ยงใดๆหากนักเตะยังไม่พร้อมเต็มที่ฟูลแบ็กรายนี้ลงเล่นกับหงแดงไปแล้ว สี่ นัดในฤดูกาลนี้ โดยเล่นเต็มเกม เก้าสิบ นาทีในเกมเปิดสนามพบกับเชลซี และนัดชนะนิวคาสเซิล ขณะที่ได้ลงเล่นเป็นส่วนใหญ่ของเกมที่มีชัยชนะเหนือบอร์นมัธและแอสตันวิลล่ามีรายงานว่าลิเวอร์พูลยังขาดเตโกอัลคันตาราในเกมวันพฤหัสบดีนี้ เนื่องจากเขายังฟื้นตัวจากปัญหาสะโพกต่อไป เจอมาติปเปิดเผยเขากำลังพิจารณาในการย้ายกลับไปค้าแข้งกับชาลเก้ศูนย์สี่อีกครั้งหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้กับลิเวอร์พูล แน่นอนว่าชาลเก้ศูนย์สี่เป็นสโมสรเยาวชนของผมในฐานะที่ผมเป็นแฟนบอลตัวยงของชาลเก้ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เล่นที่นั่นอีกครั้งตอนนี้พวกเขากำลังพยายามอย่างหนักเพื่อที่กลับมายังลีกสูงสุดของเยอรมันให้ได้ครั้งผมเฝ้าติดตามดูพวกเขาเสมอและผมคิดว่านักเตะ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สักหนึ่งหรือสองคนคงจะดีใจถ้าหากพวกเขาเลื่อนชั้นสู่บุนเดสลีกาเยอรมันอีกครั้งเพราะมันเป็นดาร์บี้แมตช์ที่สนุกอย่างมากหรือสำหรับอนาคตของผมนะเหรอผมไม่กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสัมมนาแต่ผมก็มองมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบันอย่างเต็มที่จากนั้นเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปเมื่อถึงเวลานั้นก็จริงๆแล้วนะครับเจอมาติปก็น่าจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายนะฮะที่จะลงเล่นกับลิเวอร์พูลเพราะหมดสัญญาโดยเจอมาติปย้ายมาจากชาลเก้ศูนย์สี่นะครับมาสู่สโมสรลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ตลอด แปด ฤดูกาลนะครับที่อยู่มานี่คือผู้เล่นที่ คุ้มค่ามากที่สุดแล้วคนหนึ่งนะฮะ โจเอลมาติปไม่เคยบ่นหรือน้อยใจอะไรเลยทั้งนั้นนะครับและมักจะสร้างรอยยิ้มให้กับทีมอยู่เสมอไม่เคยสร้างปัญหานะครับโดยได้รับฉายาว่าเจติปนะครับถ้าหากไม่มีการบาดเจ็บรบกวนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งกองหลังระดับโลกได้เลยนะฮะแต่กับลิเวอร์พูลจนถึงณตอนนี้สายตาของพวกเรานะครับแกเป็นระดับโลกไปแล้วนะฮะก็แน่นอนนะฮะก็มองหาในเรื่องของการแขวนสตั๊ดกับสโมสรที่เขาแจ้งเกิดและปลูกปั้นมานะฮะ นี่คือสงครามลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ